สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องร้อนๆที่ชายแดนไทยกัมพูชาอีกแล้วนะครับ ล่าสุดก็มีเสียงปืนดังขึ้นที่ช่องบกอุบลราชธานีเมื่อเช้ามืด ยี่สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมานี่เอง บรรยากาศเอ่อค่อนข้างตึงเครียด มีการเผชิญหน้ากัน ซึ่งก็นะครับมันไม่ใช่ครั้งแรก แต่มันสะท้อนปัญหาที่มันมีมานานแล้ว วันนี้เราจะมาลองคุยข้อมูลที่มีกันดู ทั้งบันทึกบทวิเคราะห์ ข้อมูลรัฐ เพื่อจะเจาะให้ลึกถึงต้นตอผลกระทบ แล้วก็กลไกต่างๆนะครับ ให้เห็นภาพชัดๆไปเลย ว่าจริงๆ เรื่องนี้มันซับซ้อนกว่าแค่เสียงปืนที่ได้ยินเยอะเลยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ คือความขัดแย้งตรงนี้มันโยงไปหลายเรื่องมาก ทั้งประวัติศาสตร์ การเมืองภายในประเทศเขาด้วย แล้วก็แน่นอน เศรษฐกิจ ชีวิตคนทั้งสองฝั่งพรมแดนมันเกี่ยวกันหมดเลยค่ะ
ทหารไทยเราไปตรวจเจอการเคลื่อนไหวเหมือนทหารกัมพูชาเขากำลังสร้างอะไรสักอย่าง ในจุดที่เอ่อยังตกลงกันไม่ได้นะครับ ฝั่งเราก็บอกว่ายิงปืนขึ้นฟ้าเตือนไปก่อน แต่ทางกัมพูชาเนี่ยเขาก็มีข่าวแย้งมาเลยนะว่า ทหารไทยต่างหากที่ยิงใส่เขาก่อน
อืม ตรงนี้แหละค่ะ ที่ข้อมูลมันเริ่มไม่ตรงกัน แล้วก็เกิดการปะทะกันขึ้นสั้นๆนะคะ ประมาณสัก สิบ นาทีได้ เสียงปืนก็ดังอยู่พักหนึ่งท่ามกลางความตึงเครียดนั่นแหละค่ะ ก่อนที่ระดับผู้บังคับบัญชาในพื้นที่จะคุยกัน แล้วก็ตกลงถอยกำลังพลออกจากจุดนั้น ฝ่ายละ สองร้อย เมตร แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นไงคะ เพราะหลังจากนั้นปุ๊บ ก็มีปฏิกิริยาทางการเมืองตามมาทันที ทั้งโพสต์ของสมเด็จฮุนเซนที่ออกมาแข็งกร้าวเลย แล้วก็มีแถลงการณ์จากกระทรวงกลาโหมกัมพูชา ที่ยืนยันว่ามีทหารเขาเสียชีวิตหนึ่งนายด้วยค่ะ
บรรยากาศมันยิ่งระอุขึ้นไปอีกนะครับ พอมีข่าวออกมาว่าช่วงเวลาใกล้ ๆ กันเลยเนี่ย กองทัพอากาศเราเอาเครื่อง เอฟ ไฟว์ ที เอช ซึ่งเป็นเครื่องบินรบสมรรถนะสูงเนี่ยขึ้นฝึกบินพอดีแถวแถวอุบล คือถึงแม้จะบอกว่าเป็นการฝึกตามปกติก็ตามนะครับ แต่พอมีเครื่องบินรบไปบินใกล้ ๆ พื้นที่ปะทะในช่วงเวลาแบบนี้ มันก็อดไม่ได้นะ ที่จะทำให้สถานการณ์มันดูเอ่อน่ากังวลมากขึ้นไปอีก ทีนี้ถ้าจะสาวไปให้ถึงต้นตอจริง ๆ เลย ปัญหามันมาจากไหนกันแน่ครับ
รากเหง้าสำคัญที่สุดเลยนะคะ ปฏิเสธไม่ได้เลยคือเรื่องเส้นเขตแดน มันยังไม่ชัดเจนสมบูรณ์ค่ะ ซึ่งมันก็สืบเนื่องมาจากแผนที่ตั้งแต่สมัยนู้น สมัยอาณานิคมฝรั่งเศส ตามสนธิสัญญาปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด แล้วทั้งไทยทั้งกัมพูชาก็ตีความรายละเอียดในแผนที่นั้นไม่เหมือนกันในหลาย ๆ จุดค่ะ
แผนที่ทหารเป็น หนึ่งแสนห้าหมื่น ซึ่งมันละเอียดกว่าเยอะเลย แต่กัมพูชาก็ไม่ยอมรับแผนที่ฉบับนี้ ทำไมเขาถึงไม่ยอมรับแผนที่ที่ละเอียดกว่าล่ะครับ มันมีนัยยะอะไรไหม
อืม เป็นคำถามที่ดีค่ะ คือการที่กัมพูชายืนตามแผนที่ หนึ่งแสนสองหมื่น เนี่ย ส่วนหนึ่งก็เพราะมัน
อยู่ในกรอบ เอ็ม โอ ยู ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ที่ใช้แผนที่ฉบับนี้เป็นฐานในการทำงานของ เจ บี ซี หรือคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วม ซึ่ง เจ บี ซี เนี่ยแหละค่ะ คือกลไกหลักที่ตั้งมาแก้ปัญหาเขตแดนโดยตรงเลยในทางเทคนิคทางกฎหมาย นอกจาก เจ บี ซี แล้วก็ยังมีอีก สอง ระดับนะคะ คือ จี บี ซี คณะกรรมการชายแดนทั่วไป อันนี้ระดับนโยบายความมั่นคง รัฐมนตรีกลาโหมคุยกัน แล้วก็มี อาร์ บี ซี คณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาค อันนี้ไว้จัดการปัญหาหน้างานในพื้นที่ แต่ปัญหามันก็คือบ่อยครั้งก็มีการกล่าวหากันไปมา เรื่องละเมิด เอ็ม โอ ยู เช่น ไปสร้างถนน สร้างอาคาร หรือไปปรับพื้นที่ในจุดที่ยังตกลงกันไม่ได้ อะไรแบบนี้ค่ะ
พอฟังเรื่องกลไกแล้วก็น่าสนใจนะครับ แต่ว่าแล้วผลกระทบจริงๆแล้วครับ ที่คนทั่วไปหรือว่าเศรษฐกิจเจอเนี่ย มันเป็นยังไงบ้าง เห็นข้อมูลว่าภาคธุรกิจก็เริ่มกังวลเหมือนกัน การค้าชายแดนเนี่ยแค่ สี่ เดือนแรกปีนี้มูลค่าส่งออกไปกัมพูชาก็ปาเข้าไป ห้าหมื่น กว่าล้านแล้วนะ น่าสนใจนะครับว่าถึงจะตึงเครียดกันแต่ค้าขายก็ยังเยอะอยู่ มันสะท้อนว่าเศรษฐกิจชายแดนมันยืดหยุ่น หรือว่าเขาเริ่มชินกับความไม่แน่นอนแบบนี้แล้ว
อาจจะทั้งสองอย่างนะคะ คือเศรษฐกิจชายแดนมันเชื่อมกันสูงมากจริง ๆ การค้าส่วนใหญ่ก็ยังพอไปได้ในระยะสั้น แต่ถ้ามันลุกลามถึงขั้นปิดด่านถาวรเมื่อไหร่ อันนี้กระทบหนักแน่นอน โดยเฉพาะรายย่อยการขนส่ง อีกเรื่องที่ต้องจับตาเลยคือแรงงานกัมพูชาในไทย ตัวเลขถูกกฎหมายก็ราวๆ ห้าแสน คน ถ้ารวมแบบไม่ถูกกฎหมายด้วยอาจจะถึง แปดแสน คนเลยนะคะ การที่ฝั่งนู้นเขาขู่จะดึงแรงงานกลับเนี่ย จริง ๆ มองได้ว่าเป็นสงครามจิตวิทยามากกว่าค่ะ เพราะทำจริงคงยากมาก มันกระทบรายได้มหาศาลที่เขาส่งกลับประเทศเขา ส่วนไทยเองก็อาจจะต้องหาแรงงานจากที่อื่นมาแทน เช่นจากเมียนมาบังกลาเทศ แต่ที่น่ากังวลกว่าผลกระทบทางตรง คือผลกระทบทางใจแล้วก็ความสัมพันธ์ระหว่างคนทั่วๆไปนี่แหละค่ะ
ครับ นอกจากเรื่องเศรษฐกิจเรื่องแรงงาน ยังมีเรื่องวาทกรรมสร้างความเกลียดชังที่เราเห็นกันบ่อยๆ ด้วยใช่ไหมครับ ในโซเชียลมีเดียพวกคำแปลกๆ อย่างแคลมโบเดีย หรือเขมรเนรคุณอะไรพวกเนี้ย
ใช่ค่ะ และอันนี้อันตรายมากเลย การพยายามปั่นกระแสชาตินิยมแบบสุดโต่ง ใช้ข้อมูลบิดเบือน หรือสร้างความเกลียดชังใส่เพื่อนบ้านเพื่อหวังผลทางการเมืองเนี่ย มันยิ่งทำให้ปัญหาซับซ้อนแก้ไขยากขึ้นไปอีกค่ะ มันบดบังความพยายามที่จะหาทางออกอย่างสันติไปหมด
แล้วตอนนี้ท่าทีล่าสุดของทั้งสองฝั่งเป็นยังไงบ้างครับ ในการจะหาทางออกจากความขัดแย้งนี้
ฝั่งไทยเราก็ยังยืนยันจุดยืนเดิมนะคะ คือจะใช้กลไกทวิภาคีที่มีอยู่ โดยเฉพาะ เจ บี ซี ที่เป็นเวทีคุยเรื่องเทคนิคกฎหมายเพื่อแก้ปัญหาเขตแดน แล้วก็ไม่ยอมรับการนำเรื่องขึ้นสู่ศาลโลกหรือ ไอ ซี เจ
อ้าว แต่ส่วนทางกัมพูชากลับประกาศว่าจะเอาพื้นที่พิพาทสี่แห่ง สามเหลี่ยมมรกต ปราสาทตาเมือนพวกนั้นนะครับ จะเอาเข้าศาลโลกเลย แล้วก็จะไม่เอาเข้า เจ บี ซี ด้วย จุดยืนมันต่างกันสุดขั้วแบบนี้ การเจรจาข้างหน้าถ้าจะท้าทายมากเลยนะครับเนี่ย
ด้านอื่นๆ มันก็ยังเดินหน้าไปได้ดีอยู่ อย่างเรื่องท่องเที่ยว ปีที่แล้วนี่คนไทยไปเที่ยวกัมพูชาเป็นอันดับหนึ่งเลยนะคะ มันก็สะท้อนความสัมพันธ์ที่มันทั้งใกล้ชิดแต่ก็ซับซ้อนมากๆค่ะ
ครับ การคุยกันวันนี้ก็ทำให้เห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยนะครับ ว่าปัญหาชายแดนไทยกัมพูชานี่มันซับซ้อนจริง ๆ มีหลายมิติ ทั้งประวัติศาสตร์ การเมือง เศรษฐกิจ สังคม ถึงแม้มันจะมีกลไกเจรจาอยู่ แต่ก็ยังมีความท้าทายจากจุดยืนที่ต่างกัน และก็เรื่องการเมืองภายในประเทศเข้ามาเกี่ยวอีก
ค่ะ ก็น่าคิดต่อนะคะว่านอกเหนือจากกลไกทางการทูตการเมืองการทหารแล้วเนี่ย การสร้างความเข้าใจกันจริง ๆ ในระดับประชาชนทั่วไป การที่เราจะศึกษาประวัติศาสตร์ร่วมกันอย่างเปิดอก โดยไม่มีอคติ ไม่มีวาทกรรมปลุกปั่นเข้ามาเกี่ยว มันจะพอมีส่วนช่วยคลี่คลายความบาดหมางที่มันฝังรากลึกเนี้ยให้ค่อยๆ ดีขึ้นได้บ้างหรือเปล่า